สวัสดีค่ะ อุ๊แบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอสแคดีที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักเกมตีแบดทุกคนมาอีกเว้ววันนี้เนี่ยโอ้โหจะเห็นว่าได้ยินเสียงฝนตกนะคะแล้วก็ได้เสียงตีแบดด้วยพอดีโอ้เพิ่งสอนแบดนักเรียนเสร็จเลยแล้วอยู่ดีไอเดียดีๆก็เอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับผมไอเดียนี้ก็คือวันนี้เราจะเป็นในเรื่องของตีแบดยังไงไม่ให้เสียหลักแถมยังได้แต้มอีกด้วยเพื่อนๆทีนี้เนี่ยหลักการตีที่ทำให้เรามีหลักเนี่ยก็คือ เวลาเราตีเดี๋ยวเราจะมาฝึกช่วงท่อนบนนะคะของหน้าอกกัน ถ้าเรา ต้องสร้างจุดหมุนบนหน้าอกให้ได้ก่อนเพื่อทำให้เราเหวี่ยงแขนได้แล้วก็สามารถตีลูกแบดได้ทันทีเลยค่ะนั่นคือหลักที่ดียังไงคะโอ้ยังไงคะโอเค ถ้าอยากให้หน้าอกของคุณหมุนได้คุณต้องมีแขนซ้ายก่อนจ้ะเหมือนเดิมเลยเราตีโฟร์แฮนด์ใช่ไหมจ๊ะยกแขนซ้ายขึ้นมา ยกแขนขวาขึ้นมาลดแขนซ้ายลงยืดแขนขวาขึ้นสุดเลยลูกแบตจะกระทบแล้วก็ลากหน้าไม้ไปข้างหน้านิดนึงค่ะเพียงแค่นี้ลูกแบตคุณเนี่ยก็จะพุ่งอย่างดีแล้วจ้า แบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลยจุดหมุนที่หน้าอกนะคะโอเคมีแขนซ้ายประคองไว้ค่ะแขนขวายกขึ้นมาสุดแขนลากไปข้างหน้านิดนึงแค่นี้เองค่ะก็สามารถตีได้ทั้งโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์โดยเราใช้จุดหมุนของส่วนหน้าอกโอเคไหมเพื่อนๆเราจะหมุนได้ก็ต่อเมื่อมีแขนซ้ายก่อนแขนซ้ายลดแขนขวาหมุนแขนซ้ายลดแขนขวาหมุนเพื่อนๆลองไปฝึกหมุนฝึกแบบฝึกหมุนทั้งข้างขวาที่เป็นโฟร์แฮนด์แล้วก็ข้างซ้ายที่เป็นแบ็คแฮนด์นะคะเพื่อนๆโอเคไหม อ่าทีนี้ไปต่อค่ะขาของเรานะคะต้องงอต้องย่อเหมือนนั่งเก้าอี้เลยแล้วก็ไปต่อแล้วก็สร้าง footwork การงอขาของเราเนี่ยหรือนั่งย่อๆเนี่ยเราจะมีหลักทุกจุดเลยแล้วก็ไม่เสียหลักถ้าขาไม่เสียหลักแขนเราก็ไม่เสียหลักถูกต้องหรือไม่คะ โอเคนะอันสุดท้ายในการตีได้แต้มเนี่ยก็คือเราใช้แค่เซฟตัดตบหยอดแค่นี้พอค่ะเพียงแค่ท่าเดียวเท่านั้นก็คือเพื่อนๆสร้างจุดหมุนของหน้าอกได้แล้วใช่ไหมคะสมมติว่าโฟร์แฮนด์ยกแขนซ้ายยกแขนขวาลดแขนซ้ายลงหมุนหน้าอกชูแขนขึ้นสูง ผ่านหน้าไม้ไปข้างหน้านิดนึงจะเป็นลูกเซฟและพอเราเปิดเปิดหน้าไม้จะกระทบลูกแบดหรือเราทำการลูกตัดก็คือเหมือนลูกเซฟเลยหมุนหน้าอกลดแขนซ้ายลงหมุนหน้าอกชูขึ้นแล้วก็เบาๆลูกก็จะเป็นตัดแล้วค่ะส่วนลูกตบเหมือนกันแต่ว่าตอนที่โดนลูกก็คือเราถอยไปข้างหลังนิดนึงนะคะให้ลูกแบดอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมยกแขนซ้ายหมุนหน้าอกแล้วก็กดหน้าไม้ลงมาค่ะเราก็จะได้ลูกตบแล้วโอเคไหม หลักๆก็คือถ้าอยากตีไม่ให้เสียหลักขาเราต้องย่อก่อนอ่านั่งอีแล้วก็เคลื่อนที่ footwork ตามสบายเลยกับแขนที่มีหลักก็คือใช้ซ้ายใช้ขวาหมุนหน้าอกเพื่อพาให้แขนขวาทำอะไรก็ได้เซฟตัดตบโอเคไหมและสุดท้ายถ้าอยากได้แต้มเพื่อนๆผสมกันเลยจะเซฟจะตัดจะตบจะหยอดก็ได้หมดเลยผสมกันเลยให้เขาจับทางไม่ได้อะค่ะเพื่อนๆก็สามารถทำได้แล้วโอเคค่ะโอ้ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามชมที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มาดูกันเรื่อยๆมาฟังกันเรื่อยๆโอ้จะมอบสิ่งดีๆให้เพื่อนๆทุกคนไปเก่งแบดและเป็นเทพในการตีแบดกันทุกคนเลยจ้ะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายโอ้เกือบลืมค่ะเพื่อนๆยังไม่บ๊ายบายค่ะก็คือก่อนที่เราจะตีนะคะตอนนี้เราได้แบบหมุนหน้าอกได้เลยใช่ไหมคะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ถูกไหมคะแขนซ้ายแขนขวาทำงานแล้วก็มีการย่อขาใช่ไหมคะการที่จะตีโดนเพื่อนๆเห็นลูกแบดเอาขาขวาไปหาลูกแบดก่อนนะคะตามทิศทางของลูกแบดเลยไม่ว่าจะเป็นทิศทางลูกแบดไปข้างหน้าขาขวาก็อยู่ข้างหน้า ข้างๆขาขวาก็อยู่ข้างๆข้างหลังขาขวาก็อยู่ข้างหลังตามทิศทางของลูกแบดเลยนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำท่าตามที่อูบอกได้เลยทำให้การตีแบดเนี่ยดีขึ้นนะคะโอเคไปแล้วจริงๆค่ะบ๊ายบาย